เอาเจ๊ยาวเจ๊ เอาท่านผู้ชม บุญกฐินวัดป่าพุทธรักษาเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ บ้านแอดมินบ่าวเฒ่า
แม่หมูขึ้นไปยังสั้น
ยาวยาวยาว แห่กฐินท่านผู้ชม แห่กลองยาวแบบประเพณีบ้านๆ เอายาวท่านผู้ชม ยาวนำกันนะครับผม แห่กฐินเด้อท่านผู้ชมเด้อ อุ้ย เจ๊ไหม มือกับบ่ว่างท่านผู้ชม ยาว ฮึด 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 เอา มาม่วนมาเอาบุญนำกันท่านผู้ชม
ไอ้เพิ่นพากย์เสียงเลยเนาะ นี่อ่ะ ขอติดไมค์หน่อย
ครับ ขอบคุณครับ เอา ยาวนำกัน ยาวนำกัน ม่วนๆนำกันท่านผู้ชม นะครับ งานบุญ งานบุญกฐินท่านผู้ชม ยาวเจ๊ยาว เจ๊ลอตเตอรี่ยาว อุ้ย บุญกฐินวัดป่าพุทธรักษาเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม บ้านบาก ตำบลบงเหนือ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร
ไปถ่ายคลิปกันเด้อ
เอา เอา ยาว เอา ม่วนนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ ม่วนนำกัน พระหัตถ์ท่านผู้ชม พระหัตถ์ มา มา มายาว พระหัตถ์มา อย่านิ่ง อย่านิ่ง <laughs> ม่วนม่วนเจม่วน นะครับ กลองยาวแบบบ้านๆท่านผู้ชมนะครับ รถแห่บ่ว่าง เอากลองยาวนี่แหละครับ คุณแม่เจ๊แดงท่านผู้ชม เอายาวคุณแม่ยาว มาเอาบุญนำกันท่านผู้ชม มาม่วนนำคุณแม่ เอา มาเอาบุญนำกันท่านผู้ชม บุญกฐิน แห่กฐิน เบิ่งเจ้ท่านผู้ชม กำข้อเจ้ เอายาวยาว แม่น้องคำแพงท่านผู้ชม ยาวคุณแม่ยาว ยาวลุงยาวยาว เอาเจคือบ่ยาวเจ เออบู๊ยกำข้อตลอดท่านผู้ชม เจ โอ้ ท่านผู้ชม เก็บบรรยากาศท่านผู้ชมครับ งานบุญกฐินนะครับ วัดป่าพุทธรักษานะครับ บ้านบาก ตำบลบงเหนือ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเด้อท่านผู้ชมเด้อ เอามาม่วนนำกัน เอาบุญนำกันนะครับ เก็บภาพบรรยากาศฝากไว้ส่ำนี้ท่านผู้ชม เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะครับท่านผู้ชมครับ บุญกฐินนะครับพี่น้อง ม่วนๆ ประเพณีอีสานบ้านเฮาเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เอาบุญมาฝากนะครับ ประเพณีอีสานบ้านเฮาท่านผู้ชมนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ เอาเจ้ สวัสดีครับเจ้
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม